ไหม
ตำลาวตำเหล่าตำมั่วตำระเบิดสี่ต
เออสี่ตำนะจ๊ะอันนี้ไปไว้พุ่นเนี่ยเอาเบน เอา
ำตำลาวจ้า
อะไรก่อน ลาวก่อนนะคะ
เขาบอกว่า ตำหน้าแม่หอยมาท่าน ไม่ใช่
สวยป่ะ
เขาบอกว่าแน่ แม่หน้าบานเหมือนจาน เออ
ขอบคุณค่ะ จานสวยไหม ยังน่ะ ทอนในร้าน20 บาทนะ เออทอนออกสั่งกูมีอันนี่เนาะ
เชิญครับ
เชิญนะคะข้างในนะคะเออนั่งนี่ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวนะคะ
เชิญเลยนะครับ
จิ้มเลยนะคะจิ้มกระดาษขาวๆได้เขาจะบอกกันที่หลังนะจ๊ะเนาะ
เขียนใส่กระดาษไม่ใช่จิ้ม
จิ้มนะคะ จะว่าจิ้มแล้ว
มันไม่มีแนวจิ้มเนาะ
แม่เจ้าภาพเต้นได้มั้ยเนี่ย
เออ
แม่เจ้าภาพเมาแล้ว
<laughs> อันนี้มีอะไร
กางเกง เขาก็ต้องซ่อนกางเกงเนาะ อันกางเกงเอายางหัดเอา
ตำลาวหนึ่ง แล้วก็ตำเหลา หาอะไร อะไรนะ
เอาไม่จะได้แสบๆเนาะมันสดเนาะ
อุ้ยเขาพูดเอาใจแม่เฉยหรอก
คนเขาก็ต้องมาออกใจการว่าออกใจนี่มันดีใจได้เก่ง
เออ อ่านเมนูได้เลยครับมีก๋วยเตี๋ยวอาหารตามสั่งส้มตำ
ผักส้มตำ อันนี้ตำลาวนะจ๊ะ เป็นแต่แสบกว่าเก่ง เอาน้องแพนเอา ต่อไปต
ตำมั่ว
ำร่วมมู่นะจ๊ะ